ก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าคนจีนเนี่ยนะคะถือว่าเป็นลูกค้าชั้นดีของสินค้าแบรนด์หรูนะคะแต่ว่านาทีนี้อาจจะไม่ใช่นะคะ ข้อมูลล่าสุดนะคะรายงานน่าสนใจเพราะว่ามีแบรนด์เครื่องประดับนะคะที่ถือว่าเป็นแบรนด์ที่มียอดขายมากที่สุดเนี่ยนะคะอย่างตัว Pandora เองล่าสุดพอเผชิญกับตัวเลขผลประกอบการนะคะแล้วก็ไปดูย้อนหลังเนี่ยก็จะเห็นว่ายอดขายในจีนนั้นลดลงอย่างต่อเนื่องในรอบหลายปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะถ้าเทียบก่อนโควิดกับณวินาทีปัจจุบันนะคะโดยล่าสุดนะคะ Pandora เองค่ะซึ่งเป็นที่รู้จักในการเปิดตัวสินค้าอย่างรวดเร็วแล้วก็มียอดขายเนี่ยกว่าหนึ่งร้อยล้านชิ้นต่อปีทั่วโลกกำลังรายงานผลประกอบการไตรมาสสองในวันที่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาว่ากำลังจะปิดร้านในจีนนะคะจากเดิมจะปิดแค่ห้าสิบแห่งจะขยายไปเป็นปิดร้านเนี่ยหนึ่งร้อยแห่งภายในปีนี้นั่นเองนะคะซึ่งรายงานประจำปีของ Pandora ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ค่ะถ้าไปดูเนี่ยเขาเคยให้ตลาดจีนเป็นตลาดที่มีบทบาทสำคัญอย่างมากทีเดียวนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นตลาดที่มียอดขายอันดับต้นๆเลยนะคะในปี สองพันสิบเก้า ค่ะรายงานประจำปีนะคะพบว่ายอดขายของ Pandora ในจีนเนี่ยสูงถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านโครนเดนมาร์กหรือประมาณ สามร้อยห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะแต่หลังจากนั้นค่ะเกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า ยอดขายในจีนก็ลดลงต่อเนื่อง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะเหลือเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านโครนนะคะปี สองพันยี่สิบสอง เหลือเพียง เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ล้านโครนปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะเหลือเพียง ห้าร้อยหกสิบสี่ ล้านโครนและปีที่แล้วนะคะเหลือเพียง สี่ร้อยสิบหก ล้านโครนนะคะนั่นก็แปลว่าถ้าเทียบปีที่แล้วกับปี สองพันสิบเก้า ก่อนโควิดเนี่ยนะคะถือว่าตัวเลขหายไปถึงกว่า สี่ เท่าตัวทีเดียวค่ะดังนั้นการปิดร้านของ Pandora นะคะที่คาดการณ์ว่าจะปิดเพิ่มขึ้นจาก ห้าสิบ ร้านเป็น หนึ่งร้อย ร้านนั้นต้องบอกว่าไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพียงลำพังนะคะจริงๆแล้วก็มีหลายแบรนด์ต่างชาติที่ประสบปัญหาเช่นเดียวกับแบรนด์เครื่องประดับที่ใหญ่ที่สุดในโลกตามปริมาณการขายอย่าง Pandora ค่ะโดย China Shopper Report สองพันยี่สิบห้า นะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีการทำข้อมูลจากทาง Bain and Company แล้วก็ World Panel นะคะเพราะว่าแบรนด์ท้องถิ่นในจีนตอนนี้นะคะกำลังกินส่วนแบ่งแบรนด์ต่างชาติเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็พบว่าแบรนด์สินค้าท้องถิ่นเนี่ยครองตลาดถึงกว่า เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสี่ เพิ่มขึ้นจาก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็เพิ่มขึ้นจาก เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะซึ่งก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้คนจีนซื้อของจีนมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญคำถามก็คือแล้วมีแบรนด์ไหนอีกบ้างนะที่เป็นแบรนด์ต่างชาติไปเปิดตลาดในจีนแต่แล้วก็ไม่สำเร็จแล้วก็ต้องทยอยปิดสาขาลงไปนะคะหนึ่งในนั้นก็คือกูนะคะ จี ยู นะคะซึ่งเป็นแบรนด์แฟชั่นของทางญี่ปุ่นนะคะซึ่งเป็น Fast Retailing Group นะคะนอกจากนี้ Zara จากสเปนนะคะก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน แบรนด์ความงามสกินแคร์อย่าง Aesop นะคะจากออสเตรเลียก็ถือว่าปิดสาขาไปไม่น้อย เช่นค้าปลีกค่ะอย่างวอลมาร์ทจากสหรัฐ หรือแม้แต่ตัวอีออนจากญี่ปุ่นนะคะก็ประกาศถอนตัวจากบางตลาดในภูมิภาคไปเรียบร้อยแล้ว นักวิเคราะห์บอกเลยนะคะว่าการถอยร่นเหล่านี้สาเหตุสำคัญก็มาจากการใช้จ่ายของผู้บริโภคที่ซบเซาภายใต้แรงกดดันด้านเงินฝืดแล้วก็ความไม่แน่นอนเกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจของจีนโดยดัชนีราคาผู้บริโภคของจีนในเดือนกรกฎาคมนะคะทรงตัวเมื่อเทียบกับปีก่อน เงินฝืดเองก็ยังเดินหน้าต่อเนื่องนะคะสะท้อนถึงอุปสงค์ที่อ่อนแอในประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับสองของโลกท่ามกลางการค้าที่ยังคงปั่นป่วน ส่วนแบรนด์ไลฟ์สไตล์ชื่อดังของญี่ปุ่นอย่างมูจินะคะซึ่งก็เน้นขายวิถีมินิมอลให้กับชนชั้นกลางก็ถือว่ามีข่าวการปิดร้านหลายแห่งในจีนนะคะซึ่งเครือข่ายของข่าวธุรกิจของจีนเนี่ยรายงานไม่นานมานี้ว่ามีสาขาของมูจิปิดตัวลงในหลายพื้นที่ทั้งปักกิ่งเซี่ยงไฮ้ซูโจวฉางซาแล้วก็เจ้อเจียงด้วยนะคะอย่างไรก็ตามฟูจิเองอาจจะมีผลกระทบหลายด้านทีเดียวหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของความชื่นชอบที่ได้รับผลกระทบมีแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียนะคะที่ชื่อว่า Red Note ของจีนค่ะเขาใช้แฮชแท็กว่ามูจิ Pitfalls เลยนะคะก็คือหลุมพรางของมูจิเนื่องจากว่ามีโพสต์ถึงกว่า หนึ่งพันแปดร้อย โพสต์นะคะแล้วก็มีผู้มาเข้าชมกว่า สามแสนสามหมื่น ครั้งในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาวิจารณ์สินค้าของมูจินะคะโดยบอกว่าสินค้าไม่ตรงตามความคาดหวังด้านคุณภาพบางรายการเนี่ยก็ราคาแพงเกินไปเมื่อเทียบกับคุณภาพที่เขาได้รับนะคะแล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งนะคะที่เกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยราคา card holder หกสิบแปดหยวนนะคะหรือประมาณสัก เก้าจุดห้า ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยแพงเกินไปสำหรับของชิ้นเล็กๆนะคะและมูจิเนี่ยนะคะก็เคยก่อนกล่าวก่อนหน้านี้ว่าการปิดร้านบางแห่งเป็นการปรับตัวตามปกติเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงานแต่ว่าดูเหมือนว่าโพสต์ดังกล่าวนะคะที่บ่นถึงราคาสินค้าที่แพงเกินจริงเนี่ยก็มีผู้ชื่นชอบนะคะแล้วก็กดไลค์ไปถึงกว่า หนึ่งพัน ครั้งด้วยกันก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งนะคะที่ทำให้เราเห็นว่าตอนนี้ผู้บริโภคชาวจีนนั้นดูเหมือนคิดมากขึ้นในการจ่ายเงินเพื่อซื้อสินค้าไม่ว่าจะจากที่ไหนก็ตามค่ะ
โอ้โหท้าทายมากสำหรับ Pandora ผมเกิดมาก็ไม่เคยรู้ว่าเป็นบริษัทชาติอะไร เป็นของเดนิช
ค่ะ
แต่ว่าเป็นบริษัทที่มีเป็นบริษัทเครื่องประดับที่ใหญ่ที่สุดในโลก แล้วก็ฐานการผลิตของเขาเนี่ยหนึ่งฐานที่สำคัญมากคือประเทศไทยนะครับ เพราะเวลาที่ลงมาที่ช่างฝีมือน่ะ คงไม่มีใครที่สู้เราได้ อันนี้ถือเป็นข้อดีนะครับ
ค่ะ
เป็น stronghold ที่เราอาจจะไม่เคยพูดถึงกันว่า craftsmanship ของคนไทยนี้เนี่ยเขาไว้ใจมากทีเดียวนะครับ ส่วนอีกแบรนด์หนึ่งแบรนด์กูไม่ใช่แบรนด์ไทยนะฮะ <laughs> กูเนี่ยเป็นแบรนด์ของ Uniqlo นะครับ
จิวค่ะ
ก็เป็นของยานาอิตระกูลยานาอิที่เป็นเจ้าของ Uniqlo นะครับ เป็นอีกหนึ่งแบรนด์เป็น fighter brand ของเขานะ ก็เศรษฐกิจจีนก็ไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับ คนจะบอกว่าซบเซามันก็โตได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ทุกปีนะ ก็ถือว่าเติบโตได้เร็วกว่าเศรษฐกิจในภูมิภาคตะวันตก แต่เวลาที่มีการรายงานโดยตะวันตกก็แบบ only ไฟว์เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ตลอดเลย
ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ